สำนักสงฆ์ที่เคยมีพระเข้ามาจำวัดหลายรูปเมื่อ3 ปีก่อน หลังจากนั้นก็ถูกปล่อยให้รกร้าง จนเกือบจะกลายเป็นป่า เพราะอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านอยู่มากโข แถมยังถูกสร้างเอาไว้อยู่ชายป่า จึงไม่แปลกที่จะกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง เมื่อหลายวันก่อน มีพระเฒ่าชรารูปหนึ่ง นุ่งห่มจีวรเก่าๆแบกอัฐบริขารเก่าๆ ผ่านหมู่บ้านที่ชายป่าเข้ามา มีชาวบ้านหลายรายที่เห็นและเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในความสมถะที่เห็นแต่เพียงภายนอก พระธุดงค์เฒ่าเดินหายเข้าไปทางสำนักสงฆ์ร้างนั่น รุ่งเช้าชาวบ้านต่างก็พากันมารอใส่บาตร แต่พระธุดงค์เฒ่ารูปนั้นก็ไม่เห็นว่าจะออกมารับบิณฑบาตแต่อย่างใด จึงพากันคิดว่าท่านน่าจะหาผลไม้ป่าแถวๆนั้นกินได้แล้วกระมัง ก็เลยแยกย้ายกันไปทำมาหากินไม่ได้แปลกใจอะไร จนผ่านไปหลายวันก็คิดว่าท่านคงจะออกมารับบิณฑบาตจากชาวบ้านบ้าง แต่กลับไม่มีวี่แววว่าพระจะเข้ามาในหมู่บ้านเลย จึงมีชาวบ้านสองผัวเมียอาสานำเอาอาหารไปถวายให้ที่สำนักสงฆ์ร้างนั่น ซึ่งชาวบ้านไม่มีใครเข้าไปที่นั่นนานมากแล้ว เพราะว่ามันอยู่ไกลและไม่รู้ว่าจะเข้าไปทำอะไรด้วย จนช่วงเย็นชาวบ้านพากันกลับมาจากหาของป่า ก็ไม่เห็นว่าสองผัวเมียจะกลับมาจากสำนักสงฆ์ จึงพากันเป็นห่วงว่าจะมีอันตรายระหว่างทางหรือไม่ เพราะว่าในป่าแถบนั้นมีสัตว์ป่าและสัตว์ร้ายหากินอยู่อย่างชุกชุมอยู่แล้ว จึงพากันเดินเท้าเข้าไปตามหาก่อนที่จะค่ำ แต่ชาวบ้านก็พากันไปเจอกับร่างของสองผัวเมียระหว่างทางซะก่อน ในสภาพที่ตามร่างกายนั้นมีแต่แผลเวอะหวะฉีกขาด ช่องท้องของทั้งคู่นั้นถูกกระชากเอาเครื่องในหายไปจนหมดทั้งสองคน ดวงตาของสองผัวเมียยังเบิกถลนเหมือนตกใจสุดขีดก่อนที่จะตาย ทุกคนลงความเห็นกันว่าสองผัวเมียน่าจะถูกเสือฆ่าตายซะก่อนที่จะเข้าไปสำนักสงฆ์ จึงได้รีบพากันนำเอาร่างของทั้งสองกลับไปทันที เพราะเกรงว่าเสือมันจะย้อนกลับมาอีก ระหว่างทางก็ยังพูดคุยกันถึงเรื่องพระธุดงค์เฒ่ารูปนั้น ไม่รู้ว่าถูกเสือกินไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาหรือไม่ ถึงไม่ออกไปรับบิณฑบาตเลย สุดท้ายชาวบ้านก็พากันเข้าใจไปแบบนั้น ไม่ได้สนใจเรื่องพระธุดงค์เฒ่ารูปนั้นอีก แต่พากันปรึกษาหารือเรื่องที่จะต้องออกตามล่าเสือนั่นให้ได้ซะก่อน เพราะมันจะทำให้ชาวบ้านต้องหากินกันอย่างยากลำบาก มันเคยกินคนเข้าไปแล้วคงจะติดใจ เดี๋ยวก็จะย้อนกลับมาหาล่าเอาคนไปกินอีกจนได้ ในหมู่บ้านยังมียายกับหลานชายวัย10 ขวบอีก2 คนที่ต้องประทังชีวิตด้วยการหาขุดเผือกขุดมันมากินชาวบ้านจะพากันเข้าป่าไปเป็นกลุ่มเพื่อความปลอดภัยแต่สองยายหลานกลับถือจอบถือเสียมเข้าไปเพียงแค่2 คนผ่านไปหลายวันแม้แต่พรานก็ยังไม่มีใครหาตัวไอ้ลายพาดกรนั่นเจอ แต่สุดท้ายเกือบสัปดาห์มันก็โผล่ออกมาจนได้ คงจะด้วยความหิวหรือไม่ก็ติดใจรสชาติของเนื้อหนังมนุษย์ชาวบ้านที่เข้าป่าไปเป็นกลุ่มกลับถูกมันพุ่งเข้าขย่ำตายต่อหน้าต่อตาของชาวบ้านและพรานที่ไปด้วยกัน มันไม่สนใจแม้แต่กระสุนปืนที่ยิงเข้าใส่เพราะกระสุนปืนพวกนั้นไม่ได้ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยแถมมันยังกลับร้องขู่คำรามเสียงดังลั่นจนพากันตกใจวิ่งหนีเอาตัวรอดไปจนหมดปล่อยให้มันลากเอาเหยื่อไปกินได้อย่างสบายใจ ตรงข้ามกับสองยายหลานที่หลายวันมานี่กลับไม่เคยเจอเสือแม้แต่ครั้งเดียวชาวบ้านต่างก็พากันคิดว่าสองยายหลานต้องมีดีอะไรแน่ๆถึงได้แคล้วคลาดจากอันตรายได้ทุกครั้งเพราะเห็นว่าเวลาที่มีพระธุดงค์เข้ามาปรากฏใกล้กับหมู่บ้านทีไร สองยายหลานต้องเข้าไปปรนนิบัติจนกว่าพระท่านจะย้ายไปที่อื่นทุกครั้ง ช่วงค่ำของทุกวันชาวบ้านก็มักจะได้ยินทั้งสองสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันไม่เคยขาดและยายเดือนแกก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่เป็นสาวแล้วด้วย จึงพากันไปถามไถ่แกว่ามีดีอะไรให้แบ่งปันกับชาวบ้านได้ใช้กันบ้าง ยายเดือนก็ใจดีเหลือเกินเดินไปหยิบเอาเส้นหวายยาวเกือบศอกบนหิ้ง มาส่งให้กับชาวบ้านไปตัดแบ่งกันไว้เพื่อพกพาเก็บไว้ป้องกันอันตรายชาวบ้านก็นำไปตัดแบ่งกันพกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาหลังจากนั้นก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกลายเป็นเหยื่อให้กับไอ้ลายเสือโคร่งนั่นอีกเลย แม้จะพากันเข้าไปเจอกับมันจะจะแต่มันกลับแหกปากร้องลั่นล้มลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นด้วยความเจ็บปวดเหมือนกับว่าโดนหวายอาคมฟาดเข้าไปจนต้องกระโจนหนีในที่สุด มันโผล่เข้ามาหาชาวบ้านหลายครั้งแต่ก็โดนแบบเดียวกันทุกครั้ง ทำให้ชาวบ้านเริ่มไม่กลัวไอ้ลายนั่นแล้วแต่ก็ยังหาวิธีที่จะฆ่ามันไม่ได้เมื่อล่าเหยื่อไม่ได้ก็ยิ่งสร้างความแค้นให้กับไอ้ลายนั่นเป็นอย่างมาก เช้าวันรุ่งขึ้นจู่ๆพระธุดงค์เฒ่าก็ออกจากสำนักสงฆ์เข้าไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้านที่อยู่ชายป่าใกล้หมู่บ้านแต่ไม่ยอมเข้าไปด้านในหมู่บ้านแต่อย่างใด ชาวบ้านก็คิดว่าพระธุดงค์รูปนั้นคงจะถูกเสือฆ่าตายไปแล้วแต่เมื่อท่านไม่เป็นอะไรก็พากันใส่บาตรให้แม้จะพากันรู้สึกสะอิดสะเอียนจากกลิ่นสาบจากจีวรเก่าๆของพระไปบ้างแต่ก็ยังศรัทธาในความสมถะไม่ยึดติดกับเครื่องนุ่งห่ม พระธุดงค์เฒ่ายังสั่งให้ชาวบ้านนำเอาอาหารไปส่งให้ที่สำนักสงฆ์ในวันรุ่งขึ้นเพราะท่านจะไม่ออกมาเมื่อวันรุ่งขึ้นชาวบ้านได้นำเอาอาหารไปถวายให้กับพระ พระเฒ่าก็เลยถามชาวบ้านว่ามีอะไรดีเสือถึงไม่สามารถจะทำอันตรายอะไรได้ชาวบ้านจึงได้บอกว่ามีหวายอาคมติดตัวกันทุกคนก่อนจะล้วงเอาออกมาให้พระเฒ่าดูพระธุดงค์เฒ่าจึงเอ่ยปากขอเอาไว้ดูได้หรือไม่จะได้ทำไว้ให้กับชาวบ้านที่ยังไม่มีเอาไว้ป้องกันตัวบ้าง ชาวบ้านผู้นั้นก็วางทิ้งเอาไว้ให้แล้วก็กราบลากลับทันที ออกจากสำนักสงฆ์ไปได้พอสมควรก็มีความรู้สึกว่ามีบางอย่างเดินตามมาเมื่อหันกลับไปก็ถูกคมเขี้ยวพุ่งเข้าขย่ำที่ลำคอจนตายคาที่ดวงตาของชาวบ้านเคราะห์ร้ายยังเบิกถลนไม่ต่างกับเหยื่อสองผัวเมียนั่น เมื่อชาวบ้านคนอื่นๆพากันตามมาเจอกับสภาพที่น่าสยดสยองเพราะว่าเนื้อหนังของเหยื่อนั้นถูกกัดฉีกกินไปจนเกือบหมดท่าทางไอ้ลายนั่นมันคงจะหิวโซอยู่นานจึงได้กินเข้าไปมากขนาดนั้นลืมนึกว่าเสือมันฆ่าคนตายได้ยังไงทั้งที่ก็มีหวายอาคมติดตัวอยู่ด้วยหรือว่าลืมพกไปด้วยถึงได้ถูกฆ่าตาย เมื่อนำร่างของคนตายกลับไปแล้วจึงได้นำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับยายเดือนผู้เป็นยายกับไอ้แดงหลานชายว่าคงไม่มีใครกล้าเอาอาหารไปส่งให้กับพระท่านอีกแน่เพราะว่ามันไกลและเกรงว่าจะพลาดท่ากลายเป็นเหยื่อให้กับเสือเข้าอีกยายเดือนก็รับปากว่าตนกับไอ้แดงจะนำเอาอาหารไปส่งให้เองรวมทั้งของชาวบ้านที่ฝากไปด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นยายเดือนก็พาไอ้แดงถือห่อข้าวปิ่นโตเดินไปที่สำนักสงฆ์เมื่อไปถึงยายเดือนก็ได้กลิ่นสาบสางโชยไปทั่วบริเวณนั้น จึงพาไอ้แดงเดินลัดเลาะป่าอ้อมไปเรื่อยๆเพื่อดูลาดเลา ก่อนจะพาไอ้แดงนั่งลงคิดอะไรอยู่ครู่หนึ่งก็ยกเอาอาหารขึ้นมาบริกรรมพร่ำบ่นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะแกะอาหารพวกนั้นออกให้ไอ้แดงกินไอ้แดงก็กินอย่างอร็ดอร่อยตามประสาเด็กเมื่อกินอิ่มหนำสำราญแล้วยายเดือนก็บอกให้ไอ้แดงเดินเข้าไปที่สำนักสงฆ์นั่นทันที ไอ้แดงก็เดินเข้าไปแบบไม่มีสติว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่จนไปเจอกับพระธุดงค์เฒ่าที่เมื่อเห็นไอ้แดงก็ถึงกับตกใจผงะเพราะว่าร่างไอ้แดงได้กลายเป็นไอ้ลายพาดกรเสือสมิงไปแล้วด้วยจิตที่แก่กล้าและอาคมของยายเดือนที่พระธุดงค์ท่านเคยได้สอนเอาไว้ให้หลายรูปตั้งแต่เป็นสาวเมื่อรู้ว่าเจอดีเข้าแล้ว จู่ๆร่างของพระธุดงค์เฒ่าก็ก้มลงเปลี่ยนเป็นเสือสมิงทันที ไอ้แดงเมื่อเห็นว่าด้านหน้าเป็นเสือสมิงก็เกิดฮึกเหิมพุ่งกระโจนเข้าขย่ำปล้ำฟัดกันอย่างอุตลุดอัฐบริขารปลิวกระเด็นไปคนละทิศละทางด้วยพละกำลังของสมิงทั้งสองต้นไม้น้อยใหญ่ในสำนักสงฆ์ก็ล้มระเนระนาดฝุ่นดินฟุ้งกระจายไปทั่วขณะที่เสือสมิงทั้งสองกำลังปล้ำฟัดกันอย่างเอาเป็นเอาตายไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำให้กับใครและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือมีบาดแผลใดๆเลยยายเดือนก็เดินเข้ามาเอาน้ำที่เตรียมมากรวดเทใส่ปิ่นโตทำเป็นน้ำมนต์ตามที่พระท่านเคยสอนเอาไว้สาดโคมเข้าใส่ร่างของสมิงพระธุดงค์เฒ่าทันทีเมื่อถูกน้ำมนต์ของยายเดือนเข้าไปมันกลับหันขวับพุ่งกระโจนเข้าใส่ยายเดือนก็คว้าเอาหวายที่เหลือจากให้ชาวบ้านขึ้นมาที่ยาวประมาณ2 นิ้วก็ยืดยาวออกไปเป็นเมตรกว่าฟาดเข้าใส่เสือสมิงเฒ่าก่อนที่จะถึงตัวจนกระเด็นออกไปร่างสมิงของพระเฒ่าถึงกับล้มลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นร่างสมิงของไอ้แดงก็พุ่งกระโจนเข้าขย่ำซ้ำทันทีเนื้อหนังของมันที่เคยหยาบเหนียวด้วยเดรัจฉานวิชาก็หมดสิ้นไปถูกคมเขี้ยวของไอ้แดงกัดฉีกจนเป็นแผลเวอะวะแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดคงมีอาการไม่ต่างอะไรกับเหยื่อที่มันเคยทำเอาไว้ก่อนที่คมเขี้ยวของไอ้แดงจะกระชากเอาลำคอและหลอดลมของมันขาดสะบั้นออกมาร่างสมิงของพระเฒ่าก็อ้าปากพงาบพงาบคืนร่างกลับมาเป็นคนได้เพียงแค่ส่วนล่างก็ขาดใจตายทันทียายเดือนจึงตะโกนเรียกไอ้แดงเสียงดังลั่นไอ้แดงถึงได้รู้ตัวคืนร่างกลับมาเป็นคนดังเดิมเดินตามยายเดือนที่กำลังเดินออกไปจากสำนักสงฆ์เมื่อไปถึงหมู่บ้านก็บอกกับชาวบ้านว่าได้ฆ่าเสือที่ฆ่าชาวบ้านตายไปแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังไม่เชื่อแม้จะรู้ว่ายายเดือนมีของดีแต่จะไปฆ่าเสือโคร่งด้วยวิธีไหนกันเล่าอาวุธหรืออะไรก็ไม่มีสักอย่างยายเดือนจึงได้บอกให้ชาวบ้านพากันไปดูที่สำนักสงฆ์เมื่อชาวบ้านพากันไปดูและเห็นสภาพของพระธุดงค์เฒ่าก็พากันตกใจร่างพระธุดงค์เฒ่าครึ่งล่างเป็นคนส่วนครึ่งบนนั้นเป็นเสือโคร่งนี่พระธุดงค์เป็นเสือสมิงหรือนี่ทุกคนช่วยกันเผาร่างพระธุดงค์เสือสมิงนั่นทิ้งทันทีด้วยการรื้อเอากุฏิเก่าๆผุๆมาสุมไฟเผาจนหมดจะได้ไม่เหลือซากให้เห็นว่าเป็นสำนักสงฆ์ได้อีกภายหลังเมื่อมีพระธุดงค์เข้าไปปักกฎในป่าแถบนั้นก็ไม่ได้เข้าไปปักกฎในสำนักสงฆ์นั่นอีกเลยเพราะไม่เหลือร่องรอยเอาไว้ให้เห็นอีกแล้ว